เอ้ย พี่น้องครับ บรรยากาศแบบนี้เคยพ้อกันบ่
เข้าป่าอยู่ทุ่ง
เข้าป่าอยู่ทุ่ง
พวกไฮโซเพิ่นบ่ฮู้จักดอกครับ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
ปลาเผา
เจ้าบ่จักดอก เจ้าอยู่แต่ในเมือง เจ้ามาสัมผัสชีวิตบ้านนอกเบิ่งนี่ เป็นจังได๋
นี่ นี่
เจ้ามาสัมผัสนี่
นี่
แจ่วกับปิ้งปลาเผาปลาครับ
นี่นะ
ปลาจุนี่
ปลาจุ
ปลาจุนี่นะ นี่ครับ นี่ครับ ปลาจุเลยนะครับ นี่ นี่ โอ้ย สุดยอดครับ
เจ้าไฮโซกินเป็นบ่
กินบ่เป็น ไฮโซเขากินบ่เป็นดอกว่า เขาบ่จักได้ว่าอยู่กับดิน
อันนี้ปลาเผา
ชีวิตของคนมันบ่คือกัน ความสุขของไผของมันครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะ แม่นบ่
แม่นครับ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้
เอามากินนำกัน
ข้าวเหนียวเฮาก็ห่อมา เผาปลาเฮาก็มี
อยู่ทุ่ง
บางทีละแจ่วเฮา กับจุเนื้อปลา เผาปลาค่อ
จุปลาสร้อย
กับบรรยากาศ
ความสุขของคนลาดหญ้า
แม่น ความสุขของคนรักหญ้าคือว่า เฮาบ่ต้องการหยัง ความสุขเฮามีแค่นี้ครับ ง่ายๆ เรียบง่าย กับทุ่งนาอันเขียวชอุ่มครับ นี่คือหนองผักกาม บ้านหนอง อำเภอเสลภูมิ
ได้แล้วประมาณ 30 โลอยู่ในถัง
เงื้อ ปานนั้นบ่ฮู้น่ะ
แม่น
บัดโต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 
เครื่องถังเราเด้หั่น
ของถืกได้ดีครับ ว้า ของถืกได้ดีครับ เออ สุดยอดอ่ะ
ได้ครึ่งถังแล้ว
มื้ออื่นหนองต้องเต่าบ่
มื้ออื่นคุยตับเต่า
ของต้ม
น้ำสอง
โอ้ย คันบ่ค้า คันบ่ได้ไปงานแต่งไปอยู่มื้ออื่น มื้อค้างานบวชนี่แล้ว
เออ เปรียวมากเลยมื้อนั้นก็บ่เก็บ
อันเว้าเรื่องเผาปลาเนาะ
ครับ
คันเผาสุกนี่บ่แซ่บเลยครับ ต้องให้มันจำนี่เนื้อมันสิหวานนะครับนะ
ครับ
เนื้อหวาน
เนื้อมันสิหวานเลยหัวหน้า แม่นซ้ำนี่
ซ้ำนี่
เนื้อหวานครับ
เนื้อหวาน
ถ้าเผาสุกนี่สิแข็งครับ
แข็ง แข็งบ่แซ่บ
แม่น บ่เป็นตากิน สุดยอดนะครับ
แซ่บกว่า
หลายคนเห็นอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เดี๋ยวเห็นคลิปนี้นี่คึดฮอดบ้านนะ บางคนคึดฮอดบ้านนะ เพราะอยากออกจากงานนะ อยากมาอยู่บ้าน อุ้ย บรรยากาศคือเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นว่า
เอ้ยครับ
เอ้ย ข้าวเฮาก็มี มีสู่แนวที่สรรหา หาอยู่หากินครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก คือพี่น้องบอกแล้วครับ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮา คึดฮอดบ้านเฮากะ
กลับมา
สงกรานต์กลับขึ้นมา มายามพ่อยามแม่ ยามพี่ยามน้อง เฮาก็มาตักตวงกับความสุขในตอนนั้นครับ มื้อหยุดงาน เฮาก็ค่อยกลับขึ้นไปใหม่ ไปสู่ใหม่ กับการทำงาน ค่อยไปเริ่มใหม่ สงกรานต์ใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้ว พี่น้องอดเอาแป๊บหนึ่ง ค่อยมากินปลา กินข้าวนำพี่น้องบ้านเฮา อยู่บ้านเฮา
สงกรานต์ก็มีหนองลงอยู่ มีหนอง
เอ้ย มีบ่อึดสงกรานต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามนะครับ ทางช่องยูทูบกองปราบปลา แล้วก็ทางเพจกองปราบปลาครับ มื้อนี้ผมจอมยุทธสายเลีย บรรยายพามาเบิ่ง ขอบคุณครับ